วันนี้มาพร้อมกับ ท่านผอ.จักริดอุเทนสุดครับผู้อำนวยการสำนักงานศุลกากรตรวจสินค้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญอภิชาติใจงามครับเป็นรักษาการผู้อำนวยการกองสืบสวนและปราบปรามครับแล้วก็มีทีมงานของท่านท่านผอ.จักริดที่สุวรรณภูมิที่เชิญมาในวันนี้เนี่ยเรา อยากจะ เชิญพี่น้องสื่อมวลชนมารับรู้รับทราบการทำงานของกรมศุลกากร ตั้งแต่หนึ่งตุลาคือปีงบประมาณหกเจ็ดตามนโยบายของท่านนายกเศรษฐาทวีสินครับท่านเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกำกับดูแลกรมศุลกากรก็มอบนโยบายมาให้เราเข้มงวดกวดขันกับการลักลอบ นำเข้า สินค้าทั้งนำเข้าทั้งส่งออกครับสินค้าผิดกฎหมายซึ่งจริงๆแล้วมีอยู่หลายประเภทด้วยกันวันนี้เราก็ตั้งแต่หนึ่งตุลาจนถึงวันนี้ยอดจริงๆมายังจับอยู่ทุกวันครับก็เป็นสิ่งที่เป็นอันตรายกับสังคมแล้วก็อาจส่งผลกระทบกับความมั่นคงและก็เศรษฐกิจของประเทศชาติครับไม่ว่าจะเป็นสินค้า ที่ไม่ได้มาตรฐานไม่ผ่านมอก.สินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ แล้วก็ยังมีอาวุธปืน สิ่งเทียมอาวุธปืนและก็ส่วนประกอบของอาวุธปืนครับแล้วนอกจากนี้ยังมีล่าสุดที่ออกประกาศมาควบคุมการส่งออกน้ำตาลทรายก็มีการจับกุมได้ตามเขตชายแดน นอกจากนี้ก็ยังมีสินค้าอื่นๆสินค้าเกษตรอื่น ที่ที่ที่เคยแถลงไปแล้วก็จะมีเรื่องหมูเนื้อหมูเนื้อ เนื้อโคกระบือแล้วก็มีขาไก่นะครับก็เดี๋ยวแถลงเนี่ยอาจจะไม่ลงรายละเอียดเพราะเราแจกไปหมดแล้วในเรื่องรายละเอียดว่าปริมาณมูลค่าเท่าไหร่แต่ว่าอยากให้ให้ดูสินค้าแต่ละประเภทนั่นคือวัตถุประสงค์ที่เราเอามาตั้งในวันนี้และให้ดูว่าวิธีการลักลอบหลีกเลี่ยงสมัยใหม่เนี่ยแยบยลอย่างไร นะครับ